คันนี้โปรโมชั่นดาวเพียง 19,900 บาทนะคะ กับแคปตัวยกสูงค่ะ แล้วมาดูกันว่าฟ้าตกแต่งอะไรให้บ้างสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ มาเริ่มที่ด้านหน้าเลยนะคะ โลโก้ติดฝากระโปรงค่ะ สีดำ เสริมหล่อด้วยครอบไฟด้านหน้า ครอบไฟตัดหมอก และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับด้านหน้า สเกิร์ตดำด้านนะคะ สีบรอนซ์เงิน ตัดสีดำด้าน พร้อมหูสีแดง มาที่ด้านข้างเลยค่ะ ตัวนี้ซุ้มล้อแบบหมุดนะคะ ขนาด 6 นิ้ว ตัดกับล้อแม็กขอบ 18 นิ้วค่ะ ตัวนี้ฟ้ามีลายให้เลือกหลายลายหลายแบบมากนะคะ หรือลูกค้าชอบแบบไหนสามารถส่งรูปมาได้เลยค่ะ เสริมหล่อให้กับรถคันนี้เลยนะคะ เป็นลายสติกเกอร์ ตัวนี้มีให้เลือกมากกว่า 20 แบบ กันสาดนะคะ ด้านหน้า พร้อมช่องแคป กับโปรโมชั่นคันนี้นะคะ ดาวเพียง 19,900 บาท ออกรถง่ายได้ทุกอาชีพ ลูกค้าสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0826193639 นะคะ